สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางเก็บตกขบวนสุดท้ายกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสายวิ่งออกกำลังกาย เลขเด่นแบบสองตัวของแอดหนุ่มขอนแก่น ใบฝั่งทางซ้ายที่อาจารย์ทำมาให้ก่อนหน้านั้น แจ้งยกเลิกนะครับคำนวณผิดนะครับ สำหรับใบใหม่ที่อาจารย์ทำมาให้ก็คือใบฝั่งทางขวามือ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดทุกท่าน สายวิ่งออกกำลังกายเลขเด่นสองตัวนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์โอ๋โกดังทุกท่าน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย เด่นบนสองตัวของอาจารย์คำนวณได้เก้ากับห้า มีเลขเก้าเข้าหลักสิบหวยออกสามเก้าสอง ส่วนข้อมูลด้านล่างหลุดนะครับอาจารย์ให้เด่นไปที่เลขแปดหวยออกศูนย์หก งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา เด่นบนคำนวณได้เจ็ดกับเก้าทุกท่าน แล้วก็เด่นด้านล่างของอาจารย์คำนวณได้ห้า ของแท้นะครับใบแท้แน่นอน บนเจ็ดเก้า แล้วก็ด้านล่างได้ห้านะครับแนวทางของอาจารย์โอ๋โกดัง มาต่อกันที่แนวทางคู่โต๊ดบนมาตัวของแอดน้าอ้วน งวดที่ผ่านมาสองตัวสามตัวของอาจารย์หลุดนะครับไม่มีศูนย์หก ไม่มีสามเก้าสองแต่ว่า คู่โต๊ดบนมาตัวของอาจารย์มีเลขสองนะครับเข้าหลักหน่วย งวดใหม่ก็คือใบตรงกลางนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน สูตรคำนวณคู่โต๊ดของอาจารย์อยู่ด้านล่างได้สอง แปดแล้วก็หนึ่งนะครับ ส่วนชุดสองตัวอยู่ด้านบนทุกท่านคำนวณได้ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หกแล้วก็หนึ่ง ห้า สามตัวได้สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หกแล้วก็แปด หนึ่ง หก ข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์ถ้าชอบก็เก็งได้หมดนะครับ แนวทางของแอดน้าอ้วน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดคนโคราชลักไก่ชนนะครับ อาจารย์ให้แนวทางเด่นตัวเดียวมาทุกท่านก็คือ เลขเก้านะครับอาจารย์คำนวณได้เลขเก้า ทิ้งได้หมดนะครับแนวทางเด่นตัวเดียว ก็มาลุ้นกันทุกท่านเก้าจะมาไหม แนวทางขนมไทยนะครับหนึ่งกรกฎาคม มาต่อกันที่แนวทางเด่นสองตัวชะตาบุญของอัชนะพล งวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางขวานะครับแอชนะพลคำนวณได้สี่กับแปด หลุดไปนะครับหวยออกสามเก้าสองศูนย์หก สำหรับงวดใหม่ ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หกกับสองทุกท่านหกกับสอง ตามนี้นะครับใครตามสูตรนี้ของอัชนะพล อาจารย์ใจดีให้มาแล้วทุกท่านหรือว่าเด่นชะตาบุญนะครับ มาต่อกันที่แนวทางวิ่งแบบพี่ตูนอาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลขหก หกก็ลงไปด้านล่าง ทางโดยเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขศูนย์ทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางวิ่งแบบพี่ตูนสายสอง อาจารย์คำนวณได้เลขศูนย์ มาลุ้นกันครับศูนย์จะมาไหมวันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับหนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดขออนุญาตส่งต่อแบ่งปันผู้ชมนะครับ มาต่อกันที่แนวทางบนมาตัวของแอดละเด่น งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับงวดแนวทางของอาจารย์คำนวณได้เลขสามนะครับ สามก็ไปหลักร้อยทุกท่านหวยออกสามเก้าสอง สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ แอดละเด่นคำนวณได้เลขสี่ทุกท่านได้เลขสี่ แนวทางบนตัวเดียวนะครับบนตัวเดียว วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับวันที่หนึ่งเดือนเจ็ด ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางล่างตัวเดียวนะครับ ล่างตัวเดียวงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณได้เลขศูนย์นะครับ หวยออกศูนย์หก สำหรับงวดใหม่ นัดระเด่นคำนวณได้เลขหนึ่งทุกท่านได้เลขหนึ่งนะครับแนวทางล่างตัวเดียว มาต่อกันที่แนวทางของแอดบายที่เป็น พี นะครับหรือว่าเนนน้อยใบนี้เป็นแนวทางล่างกอดให้แน่นครับ เลขเด่นแบบสี่ตัวของอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม หกทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม หก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นหลักสิบล่างเลขเด่นแบบสามตัวของอาจารย์เอกสิทธิ์ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สาม เก้า หลุดไปนะครับหลุดไปหวยออกศูนย์ หก งวดก่อนหน้านั้นคำนวณได้เลขศูนย์ไปเข้าหลักหน่วยนะครับไม่เป็นไรทุกท่านสามารถเก็งได้หมดนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้าย สูตรหลักสิบล่างของอาจารย์คำนวณได้เก้าหนึ่งเจ็ดนะครับเก้าหนึ่งเจ็ด ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นสิบล่างเลขเด่นแบบสามตัวช่วยผมหาค่า x ด้วยนะ แนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างของแอดแสงเดือนนะครับ อาจารย์คำนวณได้เก้าห้า ศูนย์สี่ แปดห้า ศูนย์ห้า สี่หนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แล้วก็สองสี่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นข้อมูลบนเน้นๆนะครับอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางสามชุด ได้ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งหกนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งหก ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวแอดแสงเดือนทำได้ทั้งหมดห้าชุดทุกท่าน มีหกศูนย์เจ็ด หกหนึ่งหก แปดหนึ่งหก เก้าหนึ่งหกแล้วก็ศูนย์หนึ่งหก มาต่อกันที่แนวทางสายด่วนวงในนะครับของแอดมังกรเมลัย อาจารย์ทำได้สองชุดนะครับแปดสองกับแปดห้าทุกท่าน แปดสองกับแปดห้า วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเต็มบนของแอดเด็กตากนะครับ แคปหน้าจอเอาทุกท่านไปได้เรียงดูได้เพิ่มเติม สำหรับงวดก่อนข้อมูลบนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับ มาด้วยกันก็ชุดสรุปด้านบนด้านล่างนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดแมงปอนะครับแอดแมงปอ วันที่อยู่ด้านบนนะครับหนึ่งกรกฎาคมหกแปด แนวทางของอาจารย์ทำได้ก็ตามนี้นะครับชุดสามตัวที่ติดดาวมาให้ ก็จะมีห้าสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดสามห้า สองตัวชุดที่ติดดาว ก็คือห้าศูนย์ สามศูนย์ สามห้า หกสามแล้วก็เจ็ดสอง มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์มานพนะครับมาไวลืมไว ชุดนี้ผมลงไปแล้วนะครับก่อนหน้า เพิ่มเติมอาจารย์ให้มาเพิ่มอีกสามชุดนะครับ ก็คือเจ็ด สี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่งแล้วก็เก้าสี่หนึ่งนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางได้เลขล่างมานะครับ สามชุดด้วยกันทุกท่านมีห้าเก้า สองเก้าแล้วก็สองห้า ห้าเก้า สองเก้าแล้วก็สองห้า มาต่อกันที่ใบนี้นะครับผมได้มาทุกท่าน งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ เจอมาก็ เอามาแบ่งปันส่งต่อคุณผู้ชมนะครับงวดใหม่อยู่ด้านล่างตรงนี้หนึ่งกรกฎาคมหกแปด สามตัวได้แปดหกสามกับสามเจ็ดสอง สองตัวมีเก้าสามกับเก้าสี่ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลขอให้ท่านผู้ชมส่งการบ้านสอบผ่านกันทุกคนเลยนะครับ